สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอ ลัคนาราศีธนูนะครับ เป็นการทำนายดาวจรในเดือนพฤษภาคมนะครับ ลัคนาราศีธนูเนี่ย ดาวประจำตัวท่านคือดาวพฤหัสครับนะครับ วันนี้เดี๋ยวนี้นะฮะ พฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับ ย้ายเมื่อวานนี้ตอนเที่ยงสี่สิบห้านะครับย้ายไปไหนย้ายเข้าอริครับ นะ อริแปลว่าปัญหาครับ ปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินนะครับหรืออาจจะบอกว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะพฤหัสอยู่ตรงนี้นะครับ เออฉันต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้วยใช่ไหมใช่ครับ นะฮะการที่พฤหัสย้ายมาอยู่ในราศี พฤษภหนึ่งปีเนี่ยนะฮะเพิ่งย้ายเมื่อวานด้วยนะหนึ่งปี ปีนี้เป็นปีของการแก้ไขปัญหาครับ หรือเจออุปสรรคต่างๆนานา อันนี้ก็ถ่ายได้นะครับ ภาระหนี้สินปวดหัวชะมัดเลยถ่ายได้อย่างนั้นครับนะ หรืออาจจะเรียกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ พฤหัสอยู่ตรงพฤษภเนี่ยพฤหัสเป็นตัวท่านด้วยนะฮะเราก็ต้องดูว่าทักษะเนี่ย ท่านเป็นอะไรมาล่ะ นะครับอันนี้สำคัญเลยเพราะว่าพฤหัสเนี่ยเป็นตัวคุณเลยอ่ะก็คือตัวคุณเนี่ยอันไม่คือมันไม่มีดาวไหนใหญ่ไปกว่าดาวประจำตัวแล้วก็คือตัวเราอะตัวเราอะนะครับ และตกอริอย่างเงี้ยนะฮะถ้าทักษะดี ยังพอแก้ไขปัญหาได้ครับ นะครับ ถ้าทักษะร้าย อันนี้ก็เหนื่อยหน่อย นะแต่ละคนไม่เหมือนกันเริ่มไม่เหมือนแล้วนะธนู ดาวจรเหมือนกันแต่อะไรฮะบริบทที่มาอยู่ตรงนี้เขาไม่เหมือนกันนะฮะทักษะมีทั้งหมดแปดทักษะครับ บริวารอายุเดชศรีนะครับมูลอุตสาหะมนตรีการกินีถ้าเป็นบริวารอายุเดชศรีอะไรพวกนี้ถือว่าอยู่ในทักษะที่ดีอันนี้ก็ยังพอทำเนา บางคนทักษะเป็นสีเออ อลิก็อลิ อลิก็อลิเถอะนะฮะ ฉันยังเอาอยู่อ่ะ แต่หากเป็นกาลกินีล่ะ กาลกินีเนี่ยคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงนะฮะเหมือนกับว่า ปีนี้เรียกว่าถ้าสมมุติว่าพระรหัส เป็นกาลีในปีนี้เออเหนื่อยไหมเหนื่อยสิทีนี้ถ้าตัวเองเป็นกาลีแถมตกอาลีอีกนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเนี่ย ผู้ใหญ่ที่เคยช่วยกันมานะฮะพระรหัสเป็นกาลี เคยช่วยมาปีนี้ปีนี้ไม่ช่วย <laughs> ปีนี้ไม่ช่วยนะครับมีคนเคยช่วยเคยอะไรเคยอุปถัมภ์ค้ำชูปีนี้ฉันไม่ช่วยเธอนะ บางทีอยากช่วย ก็ช่วยไม่ได้ อ่าพระราชกาลีนี่นะอยากช่วยก็ช่วยไม่ได้นะที่ผ่านมาช่วยดีทำไมปีนี้นั่นแหละ นะฮะ หรือร้ายไปกว่าเดิม ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยช่วยอ้าวปีนี้เฮ้ย ผิดใจกัน นะเป็นศัตรูกันซะอย่างนั้นนะ อันนี้ก็ทายได้ นะหากพระรหัสเป็นสีอ่าถ้าสีนี่เหรียญมีสองด้านนะฮะมีหัวมีก้อย เราก็ไม่รู้เรา เราทายใครไงเราก็ ทายรวมๆแต่ว่าเราพอจะเอาทักษะมาลงเพื่อให้แยกย่อยออกไปให้กว้างขึ้นนะฮะพอฟังแล้วเออของฉันพระรหัสดีเป็นอย่างนี้พระรหัสร้ายเป็นอย่างนี้หากพระรหัสเป็นสีสีคือสิริมงคลเป็นเดชเป็นสีอะไรพวกนี้ก็ตามทีเถอะ นะครับ ปัญหาตกอริเนี่ย ฉันมีปัญหานะในปีนี้ฉันมีปัญหา แต่เป็นสีเป็นเดชอะไรพวกนี้ ปัญหานั้นแก้ได้อะ มีปัญหานะไม่ใช่ไม่มีมีปัญหาแต่ฉันแก้ปัญหาได้เพราะอะไรฮะเขามาดีอะ ตกที่ไม่ดีแต่มีตัวช่วยอ่าทักษะมาช่วย มีปัญหาฮะแต่แก้ปัญหานั้นได้ลุล่วงผ่านพ้นไปด้วยดีอะไรอย่างนี้เจ็บไข้ได้ป่วยรักษาได้ ไม่ยากเย็นนัก นะฮะ ภาระหนี้สิน มีภาระหนี้สินครับแต่อะไรฮะทักษะดี มีหนทางแก้ไข ได้พอเรียกว่า ได้ให้ ได้แก้ไขแบบผ่านพ้นไปด้วยดีได้อะเออประมาณอย่างนี้นี่คือพระรหัสคุณพระรหัสคุณเนี่ยนอกจากเป็นตัวคุณแล้วเนี่ย นะครับเขายังมาจากราศีมีนเรือนพันธุด้วย พันธุแปลว่าอะไร ครอบครัวครับพันธุ ญาติผู้ใหญ่ครับ พ่อแม่พี่น้องนี่พันธุนะถ้าเป็นทรัพย์สินล่ะ บ้านที่ดินยานยนต์นะฮะตกอริอีกเหมือนกันนะครับตัวคุณพันธุคุณนะฮะตกอริ คุณอาจจะมีปัญหาปัญหาพวกนี้อาจจะเป็น คนในครอบครัวนำปัญหามาให้คุณแก้ หรืออาจจะเรียกว่าเรื่องบ้านเรื่องที่ดินเรื่องยานยนต์ เกิดปัญหาอะไรบางอย่างแล้วคุณต้องแก้ไขอย่างที่บอกครับถ้าเป็นกาลีโอ้โห แก้แทบตายไม่จบไม่สิ้น หากเป็นสีปัญหามีเหมือนกันแต่อะไรฮะแต่ฉันแก้ได้นี่เนี่ยฮะนี่เขาเรียกว่า เอาบริบทของทักษะเข้ามาใส่ในตัวคุณเนี่ยนะฮะก็ทายเป็นหัวเป็นก้อยให้ให้ได้เห็นเนี่ยแหละครับก็ประมาณนี้นะฮะนี่คือพระรหัสบดีนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ สมมุติเป็นสีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือฉันมานะฮะปีนี้ฉันมีปัญหาผู้ใหญ่ก็จะกลับมาแก้ให้นะฮะแต่อะไรฮะ แต่อาจจะมีเหตุ เข้าหน้ากันไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยร่วมด้วยถึงแบบว่า วันนี้ ฉันไม่ถูกกับเธออ่ะเธอนี่คือผู้ใหญ่ฉันไม่ถูกท่านอ่ะท่านก็ได้ฉันไม่ถูกกับท่าน แต่ท่านก็ยังช่วยเหลือจุนเจือฉันแก้ปัญหาให้ฉันด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยนะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ยังจะพอช่วยเหลือได้ตรงนี้คือทักษะที่นำมาใส่ นะครับทีนี้ เรามาดูซิเงินเงินทองทองเป็นยังไงลัคนาราศีมังกรดาวพฤหัสเอ้ยดาวดาวเสาร์เนี่ย เป็นเจ้าเรือนการเงินครับนะฮะ วันนี้เงินทองคุณไปอยู่ในภพอะไรฮะสหัชชะครับนะฮะสหัชชะแปลว่าอะไรฮะ สังคมแวดล้อมสหัชชะ เพื่อน ญาติ คนใกล้ชิดนะนะฮะเพื่อนญาติคนใกล้ชิดสังคมแวดล้อม เงินเงินทองทองคุณไปอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ อาจจะเรียกว่า คนที่อยู่ใกล้ชิดคุณญาติพี่น้องนะฮะ สร้างความวุ่นวาย นะฮะสร้างความวุ่นวายเรื่องเงินเงินทองทองให้กับคุณ นะเพื่อนหรือคนใกล้ชิดหรือว่าญาตินะฮะหรืออาจจะเรียกว่า สังคมแวดล้อม สร้างความวุ่นวายทางการเงินให้คุณไอ้คำว่าเพื่อนหรือญาติหรือคนใกล้ชิดสร้างความวุ่นวายอันนี้คุณพอจะตีความได้แต่อะไรฮะ แต่สังคมแวดล้อมอ่าเดี๋ยวผมจะขยายความเรื่องสังคมแวดล้อมนะฮะ อาจจะเรียกว่าเฮ้ยข้างบ้านมีปัญหาอะไรกันฮะและคุณก็ต้องแก้ไขการแก้ไขนี้ คงหนีไม่พ้นต้องใช้เงินใช้ทองไปแก้ไขเช่น อ่าเฮ้ย อะไรล้ำบ้านเขาช่วยตัดออกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือจะจะเรียกว่าอย่างเบาๆนะ สถานที่จอดรถก็ได้ สถานที่จอดรถก็ได้เพราะอะไรฮะเพราะเรามาดูพฤหัสร่วม นะฮะ พันธุ พันธุมันแปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์นี่นะตกอริพันธุเกิดอริก่อนและอะไรฮะและคุณต้องใช้เงินในเงินทองในการแก้ไขปัญหาสังคมแวดล้อมอาจจะเป็นเรื่องที่จอดรถยังได้เลย นะครับบางคนรั้วล้ำอะไรอะไรอย่างเงี้ยได้รั้วไปล้ำเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องอะไรฮะทำใหม่สิไปล้ำเขานี่สังคมแวดล้อมสร้างปัญหานี่ เอาเงินเอาทองไปทำตรงนั้นหรือเรื่องที่จอดรถอะจอดรถตรงนี้ไม่สะดวกซะแล้วเมื่อก่อนจอดมานานวันนี้เดี๋ยวนี้มันไม่สะดวกแล้ว ต้องไปหาที่จอดใหม่อาจจะต้องไปเช่าที่จอดไหมใช้เงินใช้ทองนี่อย่างนั้นก็ได้ นะครับประมาณอย่างนี้นะฮะเกิดวุ่นวายหรือคนใกล้ชิดเพื่อนญาตินะฮะ มาพึ่งพาทางการเงินคุณอันอย่างนี้ก็ถ่ายได้ นะครับอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับทีนี้เรามาดูอังคารร่วมราหูในพันธุคุณนะ อังคารเป็นใครก่อน อังคารนี่เขาเป็นเจ้าเรือนวินาสอาวินาสนะครับวินาสนะมันแปลว่าอะไรฮะวินาศเนี่ยแหละ วินาศสันตโลนี่แหละนะฮะวินาศสันตโลเนี่ย <laughs> ก็คือก็เสียหาย นะครับ เกิดความเสียหายอะไรเกี่ยวกับพันธุเข้าแล้วอ่าเกิดความเสียหายอะไรเกี่ยวกับพันธุเข้าแล้วและอะไรฮะ และฉันต้องแก้ไข นะฮะเพราะพันธุก็ไปอริการเงินก็ไปสหัชชะนะครับมีเหตุงานนี้ รู้สึกว่างานนี้ต้องใช้เงินเยอะหน่อยก็ได้ครับใช้เงินเยอะหน่อยก็ได้ครับนะฮะในการแก้ไขปัญหา นะฮะเกิดความเสียหายอะไรกับพันธุนะฮะ ความอาอาวินาศอะไรไปสู่พันธุเนี่ยอาจจะ ซ่อมบ้าน ซ่อมรถถมที่อะไรเงี้ยนับหมดนับหมด อังคารไม่ได้มาจากวินาศอย่างเดียวค่ะเขามาจากที่ราศีเมษด้วย นะฮะที่ราศีเมษเป็นใครล่ะราศีเมษเนี่ยราศีเมษเนี่ยคือภพปุตตะครับ นะปุตตะครับ ปุตตะ มาสู่เลยฮะ ปุตตะมาสู่พันธุนะฮะปุตตะสู่พันธุร่วมวินาศ นะฮะ อาจจะเรื่องของถิ่นอยู่อาศัยของบุตรหลานบริวารบริวารนี่ลูกน้องนะฮะหรือเรียกว่าคนคนที่คุณอุ้มชูเขาอะบริวารอะนะหรือว่าลูกตรงๆเลยก็ได้อะนะฮะ เกิดอะไรฮะ เกิดปัญหาอะไรขึ้น นะฮะ ที่อยู่อาศัยของลูกหรือลูกน้องนะฮะมันเกิดปัญหาขึ้นนะฮะฉันก็ต้องใช้เงินแก้ไขเนี่ยมันเอี่ยวดาวเสาร์ทั้งนั้นแหละมันเอี่ยวกับดาวเสาร์ทั้งนั้นแหละนะฮะ เพราะราหูเขาไปอยู่ที่มีนไงมันถึงเกี่ยวกับเสาร์ไง ราหูนี่เป็นเจ้าเรือนที่ราศีกุมไปอยู่ที่มีนนะฮะมีนไปอยู่พฤกษ์อ่ามีนไปอยู่พฤษภนะฮะเสาก็เลยหนีไม่ออกเงินเงินทองทองก็เลยหนีไม่ออกนะหนีไม่ออกใช้งานเนี้ย เงินทองเป็นที่ตั้งนะฮะจะเรื่องซ้ายเรื่องขวาเอหันไปหันมาควักตังอีกแล้ว อะไรอย่างนี้สำหรับลัคนาราศีธนูนะฮะ ราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหัชชะครับนะฮะ บางคนอับกับปั้นทุบดินสักทีหนึ่งนะฮะสหัชชะไปอ่าสหัชชะไปพันธุนะฮะอาจจะ เพื่อน ญาติคนใกล้ชิดนะฮะมาขอพึ่งพาที่พักอาศัยกับคุณอันนี้ก็ถ่ายได้ นะฮะหรือเพื่อนญาติคนใกล้ชิดนะฮะ มาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับยานยนต์ของคุณอ่ะบางคนก็เพื่อนหรือว่าคนใกล้ชิดเฮ้ยยืมรถใช้หน่อยสิ อย่างนี้ก็ได้แต่คงไม่ใช้วันเดียวหรอกฮะอาจจะยืมเป็นระยะเวลาอาจจะ สามวันห้าวันเจ็ดวันอาทิตย์หนึ่ง อะไรอย่างนี้หรือมากกว่านั้นสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งฮะมากกว่านั้นสักนิดหนึ่งได้ฮะนะ และอะไรครับและมันมีอังคารร่วมไง นะมันมีอังคารร่วมอังคารเข้ามาจากวินาศนี่นะ เหมือนกับ เฮ้ยทำให้เสียทำให้เสียหายก็ได้ มาอาศัย บ้านมาขอยืมยานยนต์แล้วทำเสียหายนะซ่อมแซมสิใช้เงินอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะครับหรืออาจจะบอกว่าวินาศเนี่ยเขาไม่ได้แปลว่าเสียหายอย่างเดียวเขาแปลว่าทางไกลก็ได้ครับ นะทางไกลก็ได้หรือ เบื้องลึกเบื้องหลังครับ นะฮะแต่ในส่วนนี้ อาจจะ เพื่อนญาติคนใกล้ชิดที่อยู่ทางไกลนะฮะเขามาจากทางไกลนะเช่นอ่ะเขาอยู่ ทางไกลเนี่ยมาขออาศัยบ้านคุณอยู่เฮ้ยฉันจะมาแถวจังหวัดนี้นะเฮ้ยขออาศัยบ้านหน่อยสิอย่างนั้นก็ได้ครับ ฉันมาจากทางไกลเฮ้ยฉันมาอยู่เนี่ยมาสองสามวันเนี่ยเฮ้ยยืมรถหน่อยสิอันนี้ก็ถ่ายได้อย่างเงี้ย ตีความได้เยอะฮะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันหรอกครับในลัคนาเดียวกันดาวจรเหมือนกันแต่อะไรฮะ แต่รายละเอียดในการเข้ามาเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปผมก็พยายามยกตัวอย่างแบบนี้ ฮะให้คุณคิดว่าซ้ายก็ได้ขวาก็ดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอังคารเนี่ย ถ้าทักษะเขาไม่เสียบางทีคำว่าวินาสนะ มันอาจจะทายว่าทางไกลก็ได้แต่ถ้าทักษะเสียทักษะเสีย ทักษะเสียอาจจะวินาศคือวินาศก็ได้ นะฮะต้องดูก่อนฉันควรจะเป็นวินาศอังคารบอกฉันควรจะเป็นวินาศหรือหรือหรือฉันควรเป็นแค่ทางไกลดีนั่น ทางไกลดีก็คือไม่ได้เสียหายอะไรญาติคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงมาจากทางไกลมาอะไรฮะมาขอหยิบยืมมาขอพักที่บ้านเธอหน่อยได้ไหมมาขอยืมรถด้วยพักด้วยยืมรถใช้งานด้วยสักระยะเวลาไม่กี่วันหรอกฉันมาอยู่เนี่ยอย่างนี้ก็ได้ครับ นะฮะอย่างนี้ก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดมีความเสียหายล่ะนะฮะ มาอาศัยบ้านมายืมรถเฮ้ยเกิดทำทำบ้านเสียหายทำรถเสียหาย อันนี้ร่วมได้ครับ นะหากอังคารแล้วก็ราหูเขามีความเสียหายนะ อันนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะครับไหนมาดูการงานสิ การงานของลัคนาราศีธนูนะครับงานของคุณเนี่ยก็คือราศีกันครับ ดาวพุธเนี่ยแหละ นะฮะดาวพุธนี่แหละงานคุณในช่วงนี้นะครับนะฮะงานของคุณในช่วงนี้อยู่ใน เรียกว่า อ่า ปุตตะนะฮะปุตตะเนี่ยมันแปลว่าบุตรบริวารนะฮะและอะไรฮะ และมันทายได้ว่าการลงทุนใหม่หรืองานชิ้นใหม่ก็ได้อะนะฮะการลงทุนใหม่ๆหรืองานชิ้นใหม่ อาจจะมีในเดือนพฤษภาคมเนี่ย อาจจะมีงานชิ้นใหม่เข้ามาในดวงชะตาคุณ นะฮะอาจจะมีงานชิ้นใหม่เข้ามาในดวงชะตานะฮะแล้วอะไรฮะแต่ไองานชิ้นเนี้ย นะฮะ มันน่าจะมีเหตุเดินทางไกลแล้วอะไรฮะ แล้วต้องไปพักอาศัย นะฮะอาจจะเรียกว่ามีงานชิ้นใหม่แต่งานเนี้ยมันอยู่ทางไกลนะนะฮะฉันอาจจะต้องขับรถทางไกลแล้วอะไรฮะไม่ได้ไปเช้าเย็นกลับละ ขับรถทางไกลมีเหตุพักอาศัยที่ทางไกลร่วมกับงานชิ้นใหม่นี้ที่ให้มาก็ได้ครับ นะครับ ในส่วนของดาวพุธเนี่ยนอกจากเป็นการงานคุณแล้วเขายังมาจากมิถุนด้วยนะครับ มิถุนเนี่ยคือเจ้าเรือนของปัตตานีครับ ปัตตานีแปลว่าอะไรปัตตานีคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอ่ะถ้าคู่ครองล่ะ คู่ครองของคุณเนี่ย นะฮะคุณอาจจะเรียกว่า อ่าถ้าแบบกำปั้นทุบดินสักหน่อยนะดาวดวงเดียวฉันไม่มองใครเลยอ่ะนะฮะการที่ปัตตานีไปสู่อ่าปุตตะเนี่ยนะฮะ ได้พบได้เจออ่าได้พบได้เจอ คนถูกใจอ่าได้พบเกี่ยวกับคู่ครองอะถูกใจไงได้พบได้เจอคู่ครองอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่ว่าลงเอยกันนะได้เจอกันก่อน ได้เจอกันก่อนนะฮะได้เจอกันก่อนส่วนพัฒนาไม่พัฒนาอีกเรื่องหนึ่งแต่มีเหตุได้เจอแหละอ่าหรือถ้าไม่ใช่คู่ครองล่ะ นะฮะ ไองานชิ้นใหม่ที่คุณต้องต้องไปทำเนี่ยคุณอาจจะต้องเดินทางไกลไปแล้วฮะ ไปหาคู่คู่หุ้นส่วนคู่สัญญา ไปหาลูกค้าไปหาหุ้นส่วนไปหาคู่สัญญา นะครับ อันนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะอันนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฮะ และอาทิตย์ก็ร่วม ศุกร์ก็ร่วมไหนมาดูอาทิตย์สิอาทิตย์นี้มาจากราศีสิงห์ครับนะฮะราศีสิงห์เนี่ยเขามาจากอ่าคือเจ้าเรือนของสุภะครับ สุภะมันแปลว่าต่างถิ่นแดนไกล นะฮะสุภะมันแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลนะหรือความสำเร็จก็ได้ นะถ้าทายความสำเร็จเฮ้ยงานชิ้นใหม่เนี้ยมีความสำเร็จอะไรบางอย่างรออยู่คือฉันต้องเดินทางไกล มีเหตุค้างอ้ามแรมนะฮะ และไปเจอคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะเพื่ออะไรฮะเพื่อความสำเร็จอะไรบางอย่างอันนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะฮะอันนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฮะแต่มีข้อติงอยู่ตรงนิดนึงนะฮะการที่ ดาวพุธมาร่วมศุกร์เนี่ยนะฮะมาร่วมศุกร์เนี่ยนะฮะ ศุกร์เขาเป็นประ นะประมันแปลว่าอะไรฮะประมันแปลว่า ไม่ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะฮะหรือ ชั่วครั้งชั่วคราวก็ได้ นะฮะ ไองาน งานชิ้นใหม่ครั้งนี้มันไม่ใช่งานเราเรียกว่างานยาวนานต่อเนื่องกัน นะฮะไม่ใช่งานยาวนานต่อเนื่องกันมันจะเป็นงานที่เรียกว่า เฉพาะกิจ งานนี้ที่คุณจะไปติดต่องานใหม่ครั้งนี้มันเป็นงานเฉพาะกิจ นะฮะ ทำแล้วทำแล้วทำแล้วจบแล้วจบแล้วจบแล้วก็จบกัน อย่างนี้นะฮะไม่ได้ต่อเนื่องอะไรกันไปนะฮะ แต่ระวังนะพันปะนี่นะฮะปะไม่ค่อยดีนี่นะฮะ ไองานชิ้นใหม่ครั้งนี้ นะ มันจะมีแอบอะไรฮะ คุณจะต้องเดือดร้อนอะไรบางอย่างผมไม่รู้เดือดร้อนอะไรเพราะว่า ดาวเดิมเนี่ยผมไม่เห็น <laughs> ต้องบอกก่อนผมเห็นเฉพาะดาวจรนะฮะไอ้ดาวเดิมไอ้ดาวเดิมผมไม่เห็นนี่นะฮะ แต่ขอทายว่า งาน งานชิ้นใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเอองานชิ้นใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะฮะแล้วจะต้องมีความว่าเดินทางไกลนะมีคำว่าพักอาศัยอ้างแรมด้วย นะฮะ มันมีเหตุอะไรฮะมีเหตุเดือดร้อนอะไรบางอย่างร่วมด้วย นะมีเหตุเดือดร้อนอะไรบางอย่างร่วมด้วยตรงนี้แหละครับนะฮะสำหรับลัคนาราศีธนูนะฮะทีนี้เรามาดูดาวศุกร์กันสิ ใครเนี่ยดาวศุกร์ ดาวศุกร์มาจากอริครับน่าน อริมาร่วมทันทีเลยอริมาร่วมทันทีเลย ศุกร์เป็นอริและศุกร์ก็ยังมาจากราศีตุลพบอะไรฮะลาภะลาผลนี่แหละ ยิ่งเขาเรียกว่าไงฮะ ย้ำเข้าไปอีกการเดินทางไปติดต่อคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาในครั้งนี้หรือลูกค้าก็ได้การเดินทางงานคุณเนี่ยที่เข้ามาใหม่เนี่ยมีการเดินทางเนี่ย นะฮะ น่าจะเรียกว่าอะไรฮะน่าจะเรียกว่าปัญหานี่ คุณจะต้องไปแก้ปัญหาเนี่ยมันมีคำว่าเดือดร้อนด้วยมันมีคำว่าเดือดร้อนเมื่อกี้ผมบอกว่ามีคำว่าเดือดร้อนร่วมด้วยเฮ้ย มันเกิดความเสียหายอะไรใช่ไหมแล้วคุณต้องต้องอะไรฮะต้องไปแก้ไขอริมาร่วมไง มีความเดือดร้อนอะไรเป็นที่ตั้งงานชิ้นใหม่ครั้งนี้มันมีความเดือดร้อนหรือมีปัญหาอะไรบางอย่าง คุณต้องเดินทางไปแก้ไขครับ นะฮะ และไอ้ความเดือดร้อนตรงเนี้ย น่าจะหนีไม่ออกฮะ เดือดร้อนเรื่องเรื่องเรื่องลาภผลนี่แหละ ไม่ใช่เรื่องอื่นฮะ นะไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับลาภผลคุณแน่นอน นะฮะหรือจะเรียกว่า ลาภผลมีความเสียหายคุณก็เลยเดินทางไปแก้ไข อย่างนี้ก็ได้ครับนะฮะลาภผลเดือดร้อนฉันเดินทางไปแก้ไขปัญหาให้มันนะฮะให้มันจบจบไป นะฮะให้มันจบจบไปนะฮะ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะฮะ ถ้าเด่นๆในเดือนพฤษภาเนี่ยนะฮะ น่าจะเป็นเรื่องเรื่องของ การมีความเดือดร้อนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นและคุณต้องเดินทางไปแก้ไขนะฮะร่วมกับ บางทีอาจจะมีความเดือดร้อนเรื่องลาภผลฉันและคู่ครองฮะฉันและคู่ครองต้องไปแก้ไขปัญหานี้ด้วยกันหรือฉันไปคนเดียวไปหาใครฮะไปหาคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาเพื่อแก้ไขเรื่องนี้เป็นเรื่องลาภผลครับผม นะครับแก้ไขแล้วเป็นไงแก้ไขแล้วก็จบแล้วสิผมบอกแล้วไงเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องผูกพันยาวนานฮะไม่ใช่เรื่องผูกพันยาวนานเป็นเรื่องอะไรฮะเป็นเรื่องเฉพาะกิจครับ ทำแล้วนะฮะทำแล้วก็จบ นะอยู่ที่ว่าคุณจะทำสำเร็จป่ะสำเร็จก็จบอ่ะถ้าไม่สำเร็จไม่สำเร็จก็ไม่จบไม่สำเร็จก็ไม่จบนะแต่ต้องทำให้จบมันถึงจะจบเมื่อจบแล้วจบแล้วก็จบกันไม่ผูกพันอะไรกัน อย่างนี้ครับผมสำหรับลัคนาราศี ธนูประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม